สามพันแปดสิบ บาทนะครับ สามศูนย์แปดศูนย์ จากร้าน ซี เอฟ เอฟ Trading นะครับ ซี เอฟ เอฟ Thailand Civivi A Stylum นะครับ A Stylum หรือว่า Stylum นะครับ รหัสมีดคือ C สองศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ Bravo Dash Alpha นะครับ Brown Micarta Handle Gray Stainless Steel Liner Gray Stone Wash สิบ ซี อาร์ สิบห้า ซี โอ เอ็ม โอ วี Blade Made in China นะครับ สามพันแปดสิบ บาท ราคาไปอ่านใต้คลิปเป็นตัวเลขตรงนั้นได้ ลิงก์สั่งซื้อสเปคมีดมีด้วยนะครับ บอกไว้หมดเลยข้างใต้คลิป เดี๋ยวผมจะหาวิธีเปิดไอ้นี่ก่อน เปิดยังไงวะ มันล็อกอยู่ไหม โอเคนะครับ มาดูกันเลย แน่นอยู่นะครับ ซี เอฟ เอฟ นอกจากจะมีขายมีด ดับเบิลยู อี Knife Civivi แล้วก็ Sencut แล้วเขาก็ยังขาย เค อาร์ เอ็ม Performance ด้วยนะ เป็น Business Partner นะ เป็น Authorized นะครับ ก็มาดูกัน ในนี้จะมีสติกเกอร์รูปมีดนะครับ Alimentum เป็นรุ่นสร้างชื่อขายดีของเขาอะนะครับ ผ้าเช็ดมีดเอกสารอื่นๆมีมาหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวมีดด้วย โอเค ผมจะลองชั่งน้ำหนักมีดให้ดูนะ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เป็นมีดที่น้ำหนักเบามากเลยนะครับ น่าจะประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ กรัมได้ไหม ไม่ถึงร้อยกรัมแน่ๆนะครับ อุ้ยเบากว่าที่ผมคิดอีก หกสิบแปด กรัมเอง เบามากเลยนะครับ เพราะว่าขนาดความยาวแล้วก็มิติของใบเนี่ยค่อนข้างสลิมเพรียวนะครับ เรามาวัดกันดู สเปคอ่านใต้คลิปได้เลย แต่ถ้าอยากจะดูก็ดูกันได้เลยนะครับ มีดเมื่อพับอยู่ที่ประมาณ สามจุดแปด นิ้วนะครับ เก้าจุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ตอนมีดกางออกนะครับ ซึ่งเล่มนี้มันกางแปลกๆนะ ผมก็ไม่ค่อยถนัดด้วย โอเค มาดูกันเลยนะครับ ยาว overall อยู่ที่ประมาณ หกจุดเจ็ด หกจุดแปด นิ้วนะ เป็นเซนก็ประมาณ สิบเจ็ดจุดสาม เซนติเมตร ใบน่าจะประมาณ สาม นิ้ว ไม่ถึงด้วยนะครับ ใบ สองจุดเก้า นะครับ สองจุดเก้า นิ้ว เซนก็ประมาณ เจ็ดสิบห้า มม นะครับ เจ็ดจุดห้า เซนติเมตร กับน้ำหนัก หกสิบ กว่ากรัม ไม่ถึง เจ็ดสิบ กรัมเลย เบามากนะครับ แล้วก็เล่มนี้เป็นมีดที่แน่นอนนะ ออกแบบมาเป็น อาจจะเป็น Gentleman knife จะเป็น everyday carry lightweight นะ มีดเบาๆ ซึ่งหน้าตาของเขาก็จะใบเรียวแหลมนะครับ ทรงเป็น drop point นะครับ คือหลังใบตรงมาแล้วก็ปลายกดลงนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีเบลลี่โค้งขึ้น ซึ่งเหมาะกับการใช้แทงนะครับ แล้วก็ตัดสไลด์หรือว่าเจาะนะครับ ซึ่งตัวมีดเองก็จะมีความ slim เพรียวนะครับ คล่องตัวมาก สันหลังด้านบนจะมี jimping นะครับ ลายกันลื่นไว้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ทำให้จับประคองมีดได้สะดวกด้วย แล้วก็บริเวณด้านข้างจะมีสัญลักษณ์นะครับ ดีไซเนอร์มั้ง จะเป็นรูปโล่นะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าอันนี้ใครเป็นคนดีไซน์นะ เพราะว่าข้างกล่องเขาไม่ได้บอกว่าดีไซเนอร์ชื่ออะไรนะ เขาบอกแค่ว่า Grey Stone Wash สิบ ซี อาร์ สิบห้า COMOV Blade นะครับ แค่นั้น ส่วนด้านล่างใบนะครับ จะมีชื่อรหัสที่บอกนะครับ เป็นสแตนเลสก็คือ สิบ ซี อาร์ ก็คือเป็น คาร์บอนนะครับ carbon steel สูง เป็น stainless steel คาร์บอนสูงนะครับ แล้วก็ สิบห้า MOV ก็คือมี stainless steel มีโครเมียมอยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ CO ก็คือเป็น น่าจะเป็นโคบอลต์เป็นอะไรไม่รู้นะครับ แล้ว MOV ก็โมลิบเดเนียม วานาเดียมอะไรพวกนี้ ก็ทำให้ใบมีการ พัฒนาคาร์ไบรนะครับที่ผิว แล้วก็รักษาความคมได้ดี มีความแข็งเหนียวนะครับ ผิวของใบก็จะเป็น Grey Stone Wash นะครับ เป็น Stone Wash สีเทา แล้วก็การขึ้นคม grinding เป็น flat นะครับ แบบแบนเรียบทำให้แทงผ่าน สไลด์ผ่านนะครับ ได้ดีสะดวกมากๆเลย ส่วนด้ามนะครับ วางอยู่บน liner stainless steel สีเทาเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีตัว spacer stand off นะครับ สีดำเป็น น่าจะเป็น จี สิบ หรือเป็น Micarta สีดำนะครับ แล้วก็ตัวสเกลหรือตัวด้ามด้านนอกเนี่ยก็เป็น Micarta สีส้มนะครับ orange ก็เป็นผ้าอัดนั่นเองนะครับ ถ้าลองสังเกตดูดีๆ พี่ๆจะเห็นว่าจะเห็นเส้นใยผ้านะครับ อยู่ในเนื้อด้าม ซึ่งส่วนตัวผมชอบ Micarta มากกว่า จี สิบ นะ ผมว่ามันจับแล้วมันนุ่มมือมันรู้สึกดีนะครับ แล้วก็ Civivi ดับเบิลยู อี ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่ทำ Micarta ได้ดีมากๆเลยนะครับ สวยมาก ฮาร์ดแวร์ที่มีทั้งหมดก็จะเป็นสีเงินทั้งหมดเลยนะครับ ข้างในด้วย แล้วก็จะมีสกรูยึดแค่หัวกับท้ายเท่านั้น แล้วก็คลิปที่มีมาเนี่ย เป็นคลิปแบบ Deep Carry มากๆนะครับ อยู่ตรงท้ายตรงนี้ลึกมากเลยถ้าพกนะครับ แล้วก็ยึดไว้ในตัวโครงสร้างด้านใน คือต้องถอดสกรูออกมาถึงจะถอดคลิปออกมาได้นะครับ ติดตั้งมาเป็นบริเวณด้านขวาของมีดนะครับ แล้วเมื่อมีดพับกลับเข้ามาในลักษณะนี้ จะพกแบบ Tip up carry คือปลายชี้ขึ้น ด้านขวาไม่สามารถจะถอดย้ายตำแหน่งได้นะครับ แต่ถอดออกไปเลยน่าจะได้อยู่เนาะ ไม่มีรู lanyard ซ่อนอยู่ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะเป็นมีดแบบออกแนวแบบพกเหน็บกระเป๋าเสื้อนะครับ ในเสื้อสูทอะไรเงี้ย แล้วก็ ตัวใบก็มีความเพรียวเรียวมากๆเลยนะครับทำให้พกพาสะดวกน้ำหนักก็ไม่เยอะด้วยนะครับ ชื่อรุ่นก็ Stylum นะครับ Stylum Orange ด้ามสี Burnt Orange แบบเนี้ย ส่วนระบบการกางเนี่ย งงเหมือนกันนะ ตอนแรกคิดว่าเป็น Back Flipper มัน ไม่ออกนะครับ เปิดไม่ได้ก็เป็น Front Flipper นะครับ เท่าที่ดู แต่ว่าเป็น Top Front มากกว่า คือถ้าดันด้านหน้าอย่างเงี้ยมันเปิดไม่ออกนะครับ ต้องจับด้านบนส่วนตรงนี้นะครับ แล้วก็ดัน ขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วเปิด ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ไม่คมเราก็โชกแบบนี้ได้นะครับ ส่วนระบบ tension นะ ตัวนี้ไม่มีระบบล็อกอย่างเป็นทางการแบบปกติ แต่เขาจะใช้ detent ball สองอันนะครับ จะเป็น double detent ที่เป็น ball bearing ข้างในเห็นไหมดำๆกลมๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งเมื่อเราดันใบมีดกางไปสุดแล้วเนี่ย ตัวกลไกข้างในที่เป็นแหนบสปริงเนี่ย มันจะมาหนีบลงไปในรูนะครับ ข้างใบมีด แต่เมื่อเราดันออกมาเนี่ย ตัวสปริงจะออกมาจาก ball bearing นะครับ เมื่อกางสุดก็จะล็อกแบบนี้ แล้วพับกลับก็ดันกลับมาแล้วมันก็จะเข้าไปในรูเหมือนกันนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าเรียกระบบว่าอะไรนะครับ แต่ผมเดาว่าเป็น double detent ball bearing แล้วกันนะครับ จะเป็นระบบล็อกหรือไม่ล็อกก็แล้วแต่จะเรียกเลย เพราะมันไม่ต้องกดล็อกอะไรเลย มันพับได้เลยนะครับ ไม่ใช่ slip joint ก็เป็นระบบล็อกอีกระบบหนึ่งแล้วกัน ที่แปลกดี ส่วนการ flip เนี่ยทำได้แต่ต้องฝึกประมาณหนึ่ง เพราะว่ามันยังใหม่อยู่ไม่ได้หล่อลื่น แล้วตัว detent ball มันก็มีความแน่นประมาณหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ ball bearing แบบที่เป็นจุดหมุนมันก็เลยอาจจะเปิดแล้วไม่สนุกหรือว่าไม่เร็วมากนะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าเปิดเร็วๆได้ไหมก็เนี่ยก็ได้อยู่นะครับ ต้องหัดประมาณหนึ่งนะครับ นี่ก็คือ Civivi นะครับ Stylum Orange นะครับ สีส้ม Micarta ดูรีวิวย้อนหลังใน playlist ดับเบิลยู อี และ Civivi ได้เลย หรือว่า playlist Sharp ก็ได้ ขอบคุณร้าน ซี เอฟ เอฟ นะครับ ที่ส่งเจ้าเล่มนี้มาให้ผมรีวิวนะให้พี่ๆได้ดูกันนะครับผม สามพันแปดสิบ บาท เปิดไม่เร็ว แต่ว่าก็หล่อดีนะครับส่วนใบสแตนเลสนี่ก็เป็นสแตนเลสเกรดค่อนข้างสูงนะ แต่ว่าเป็นแบบรหัสจีนนะครับ ถ้าเทียบกันผมคิดว่าน่าจะประมาณ วี จี สิบ ประมาณ เอ่อ เอ็น หกเก้าศูนย์ หกเก้าห้า อะไรแบบเนี้ย สี่สี่ศูนย์ ซี อะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็ประมาณนั้น ก็ถ้าชอบก็ไปดูกันแล้วกัน เบามากเลยเล่มนี้ แล้วก็เรียวแหลมด้วย ไม่มีระบบล็อกอะไรให้งงเลย ใช้งานก็ต้องระวังหนีบมือนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่มีดใช้งานหนัก เป็นมีดใช้งานแบบ อี ดี ซี ทั่วไปนะครับผม ขอบคุณมาก แล้วเจอกันครับ HEBI RAIDEN out.